ไม่ได้สั่งนะคะไม่ได้ไม่
เบื้องต้นไม่ได้มีแค่เบื้องต้นไม่ได้มีแค่แก๊สนะครับผมเป็นกล่องพัสดุและมี
เบอร์
sex toy ดิวโดของนิโกฮะถูกไหมฮะ
เบอร์ โอ้จริงเหรอ
ใช่ครับ
มีแฟนแล้วไม่จำเป็นต้องใช้เลยอะค่ะ
อ๋อแฟนคุณเล็กหรือเปล่าล่ะครับหมอนวดหมอน
เล็กพ่อดิ
หมออะไรนะครับ <laughs> ด่าเลย สามสองหนึ่ง <coughs> สดชื่นน้ำจิ้มมาสวัสดีครับผมวันนี้นะครับพบกับรายการ BAM SKAM เบิร์มสเกิร์มเบิร์มสกีเบิร์มสกุยกีกเชนและเช่นเคยนะครับผมก็วันนี้นะฮะแก๊งคอลเซ็นเตอร์ได้ข่าวว่าแบบมาแรงแซงทางโค้งทางตรงทางอ้อมเหลือเกินผมเนี่ยนะก็เลยได้ไอเดียว่าเอ้ยมันถึงเวลาที่เราจะต้องแบบแกล้งเพื่อนหรือเปล่าอีกหนึ่ง อี พี นะครับจาก อี พี ที่โทรชวนไปเที่ยวหมอนวดโห feedback แบบกระแสตอบรับดีมากเลยประมาณห้าสิบกว่าวิวนะครับก็น้ำตาจะไหลนะนั่นแหละ อี พี นี้เราก็ยังพยายามจะแกล้งเหมือนเดิมนะฮะโดยการเป็นแก๊งคอลเซ็นเตอร์เราจะเรียนสายเป็นอ่ะผมเป็นคุณสมชัยนะครับผมติดต่อจากบริษัทสมสมรวยออมทรัพย์นะฮะอ่าอะไรก็ว่าไปซึ่งคนแรกที่ผมจะโทรหาเนี่ยคือคนที่เขาเรียกว่าช่วยแชร์บ่อยมากนะครับเออเรียกว่าแฟนตัวยงเลยดีกว่าอ่าเขาคือพี่ฟ้านะครับซึ่งผมได้ไปขอเบอร์อ่าเขามาจากแฟนเขาเรียบร้อยนะครับแฟนเขาคือเพื่อนผมเองนะฮะถ้าเพื่อนๆแบบอยากเห็นหน้านะที่ผมขึ้นให้ตรงนี้ติ้งนี่นี่คือหน้าเขาเป็นไงสวยใช่ไหมเขามีแฟนแล้วครับเสียใจด้วยนี่ก็แฟนเขาคือผมเองผมก็รอไปงานแต่งเขาอยู่นะอ่ะเดี๋ยวโทรเลยนะไม่รู้จะเนียนไหมนะไม่รู้ว่าผมกลัวเขาจะจำเสียงผมได้เนี่ย <coughs> ต้องปลอมเสียงหน่อย <laughs> ไม่รับแน่เลย <laughs> ทำไมกลายเป็นแก๊งคอลเซ็นเตอร์ที่มันเหนื่อยขนาดนี้เนี่ยผมว่านะไปไปขายหมาล่าดีกว่าคนนี้แล้วกันผมคิดว่าถ้าพูดถึงความปากแซบก็ต้องไม่พ้นใครไปนอกจากเพื่อนผมคนนี้นะครับผมเขาคือคุณตินตินนั่นเองนี่เป็นไงหล่อใช่ไหมคนนี้เขายังโสดนะครับนี่ไปไปไปโทรเดี๋ยวโทรเลยดีกว่าไม่เสียเวลาแล้วไม่มีใครรับเลยเนี่ยโมโหโมโหไม่รู้เขาจะรับอีกไหมนะไม่รู้ไม่รู้เขาเมมเบอร์ผมด้วยหรือเปล่าประเด็นนะเออถ้าเมมเบอร์ผมนี่จบเลยนะฮัลโหลครับ
นะครับ
ฮัลโหลครับเอ่อเรียนสายคุณตินสุวีหรือเปล่าครับพอดีผมติดต่อมาจากเอ่อบริษัทสมศรีร่ำรวยออมทรัพย์นะครับ
ว่าไงครับสมศรี
อันนี้ผมเรียนสายคุณตินสุวีใช่ไหมครับ
อือฮึ
มึงจำเสียง
ห้าร้อยครับ
มึงจำเสียงกูได้ใช่ไหมควาย
อืมจำได้ตั้งแต่คำแรกแล้ว
เฮ้ยมันกูอะกะว่าจะแบบเป็นแก๊งคอลเซ็นเตอร์โทรกวนเพื่อนมึงเมมเบอร์กูปะเนี่ย
ไม่เบม
เออมันมีจำเสียงได้ว่าท้อว่ะเป็นแก๊งคอลเซ็นเตอร์มันยากจังวะ
มึงกูเพื่อนมึงนะ
<laughs> เออแล้วเป็นไงหายโควิดยัง
ไม่หาย
เออตอนนี้เพื่อนผมก็เป็นโควิดอยู่นะฮะก็ไปรักษาสุขภาพ
อย่าบอกนะตอนนี้มึงอัดคลิปอยู่เนี่ย
เออ อะไรให้กล้วยอะไรอะเออเท่านี้แหละ การเป็นแก๊งคอลเซ็นเตอร์เป็นยากงั้นเป็นแฟนพี่ไหมครับนี่ <laughs> ไปเดี๋ยวโทรหาเพื่อนผมอีกคนหนึ่งก่อนนะครับเป็นคนที่แบบว่าสวยด้วยคมด้วยรวยด้วยอ่ะใช้คำผิดไหมสวยด้วยรวยด้วยเออเป็นเพื่อนผมเองชื่อน้ำเรียกว่าเป็นเพื่อนสมัย มัธยมต้นละกันจนปัจจุบันก็ยังเป็นเพื่อนกันอยู่นะครับแต่ว่าเออจะเล่าเยอะทำไมเนี่ยเอออ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวโทรเลยเดี๋ยวโทรเลยไม่รู้จะรับไหมนะเราจะต้องเปลี่ยนเสียงหน่อยฮัลโหล ฮัลโหล เจ็บคอเลยนี่ ฮัลโหลครับ
ค่ะ
ติดต่อบริษัทสมศรีออมทรัพย์นะครับนี่ใช่คุณน้ำวิภาดาหรือเปล่าครับ
ใช่ค่ะ
อ่าคุณมียอดค้างของบัตรเครดิตอยู่ สามหมื่น บาทนะครับได้ชำระหรือยังครับ
ไม่มีบัตรเครดิตค่ะคุณนิก
เออ ท้อว่ะ
ว่าไง
ไม่มีแต่คนจำเสียงได้วะ
คุณโทรหาใครมาบ้างตอนนี้
กูโทรสามคนแล้วสองคนแรกไม่รับสองอีกตัวแรกไอ้ตินจำเสียงกูได้กูจะเออครับเออแบบแบบแล้วเนี่ยโถเอ้ยเป็นไงเป็นไงสบายดีนะ
สบายดี ทำไมมึงจะผันตัวมันคอยแก๊งคอลเซ็นเตอร์เหรอ
เปล่ากูถ่ายคอนเทนต์เฉยๆเนี่ยกูก็อัดคลิปอยู่เนี่ย <laughs> เออโอเคมึง see you thank you เอาละ เดี๋ยว มีคนโทรกลับมา มีคนโทรกลับมา <laughs> ใครโทรกลับมา เดี๋ยวนะแก๊งคอลเซ็นเตอร์มันต้องไม่รับสายที่โทรกลับปะใช่ไหม เราต้องโทรกลับไปเองพี่ฟ้าเออโทรกลับมาไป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 เขาจะจำเสียงเราได้แน่เลยท้อนะจริงนะเป็นแก๊งคอลเซ็นเตอร์มันท้อ
หนูค่ะ
ฮัลโหลครับ
เอ่อ ส่งของอะคะ
ครับผมพอดีมีพัสดุค้างอยู่ที่เอ่อต่างประเทศนะครับคุณได้มีญาติหรืออะไรส่งหรือเปล่าครับ
คืออะไรอะคะ
เป็นพัสดุที่ตกค้างอยู่ที่สหรัฐอเมริกาครับผมก็คือด้านในน่าจะเป็น ดิลโด sex toy พวกนี้ครับก็คือ เบื้องต้นนะครับตรวจสอบแล้ว <laughs> ท้อเลยพี่ผม
ฮัลโหลสวัสดีสวสวัสดีครับ
โอ้ไอ้ด้วยโอ้โหจบเลย
ว่าไงครับ
ไอ้ไอ้มึงก็อย่าไปบอกดิว่าเป็นกูอ่ะกูขอบ
บอกเหี้ยอะไรกูไม่ได้บอกมึงยังไม่เอฟเสียง
กูแอปแล้วเนี่ยกูแอปมันเจ็บคอเนี่ยโอ้โถเพื่อน
โอ้ยเพื่อน
โอ้โถ
มึงอ่ะโทรเลขมาก็รู้เป็นมึงอ่ะ
<laughs> กูควรทำเสียงนี้ดีไหมฮัลโหลครับเฮ้ มึงเชื่อไหมกูโทรหาหลายคนมากทุกคนก็จะพูดพร้อมกันเลยไอ้นิกไอ้นิกไอ้นิกไอ้เหี้ยกูท้ออ่ะครับเนี่ยนี่ก็คุณไอซ์กับคุณฟ้านะครับผมที่ช่วยแชร์บ่อยๆ
ครับสวัสดีครับ
เออนั่นแหละ
สวัสดีครับ
เออ thank you thank you เพื่อน
ฮะ
มึงหน้าม้าเดี๋ยวกู skinhead เองช่วงนี้ร้อน
ได้โอเคกล้าไปเลยสิคะแค่นี้เลย
<laughs> ขอหนึ่งมุกขอหนึ่งมุกขอหนึ่งมุกก่อนวางสายให้คนดูหน่อย
เวทโฟไมมีฟีนาวเอสคามาโนโฟโดขอบคุณครับ
โหท้อเลยแต่ละคนนะครับ และอีกหนึ่งคนนะครับ เอ๊ะร้องทำไมและอีกหนึ่งคนที่ผมจะโทรเนี่ยคือแบบเป็นเจ้าของร้านเล็บชื่อว่าร้าน Mux Nalin Art Story นะครับอ่าอยู่ที่รัชดาห้วยขวางนะครับผมงานเขาพรีเมียมนะเขาจะบอกงานพรีเมียมนะทำที่เปิดที่คอนโดอ่าอ่าอ่าไม่ต้องขึ้นรูปอยู่ดูกันเลยเนี่ยอ่ะดูกันดูกัน นี่นะ เออเนี่ย นั่นแหละไปดูไปติดต่อกันได้ต้องทำเสียงแบบใหญ่ๆฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหลครับ
ฮัลโหลค่ะ
เออพอดีได้สั่งแก๊สไว้หรือเปล่าครับจะไปส่งแก๊สครับผม
อ๋อไม่ค่ะไม่ได้สั่งไว้ค่ะ
ชื่อคุณมุกป่ะครับคอนโดห้วยขวางครับใช่ไหมฮะ
ไม่ใช่ค่ะ
เออ พอดีเนี่ยผมจะส่งแก๊สครับแล้วมีเอ่อประมาณสิบกว่าถังเลยนะฮะที่คุณสั่งมาแล้วแล้วผมใครจะรับผิดชอบเขาเนี่ยคือเป็นเบอร์คุณครับที่ให้มา
จริงเหรอคะ
ครับใช่ครับ
อ่ามีรายละเอียดไหมคะ
รายละเอียดนะครับก็คือเบื้องต้นนะครับเอ่อที่อยู่จัดส่งที่เขาให้มานะครับผมก็คือห้า ถูกต้องไหมครับ
แล้วก็มีรายละเอียดเพิ่มอะไรอีกไหมคะ
ก็คือจะเป็นเบอร์ติดต่อครับศูนย์ แปด ศูนย์ สี่ หนึ่ง หก เก้า ห้า ห้า สามนะครับก็จะเป็นเบอร์นี้เลยนะครับแล้วเห็น
เอามาจากเพจร้านเล็บเจลหรือเปล่าคะ
อ่าใช่ใช่ใช่ครับเห็นเขาแฮชแท็กไว้ครับว่าร้านเล็บเจลส่งตรงร้านเล็บเจลเลยครับ
ไม่ได้สั่งนะคะไม่ได้ไม่
เบื้องต้นไม่ได้มีแค่เบื้องต้นไม่ได้มีแค่แก๊สนะครับผมเป็นกล่องพัสดุและมี
เบอร์
sex toy ดิวโดของนิโกฮะนึกออกไหมฮะ
เบอร์ โอ้ จริงเหรอ
ใช่ครับ
มีแฟนแล้วไม่จำเป็นต้องใช้เลยอะค่ะ
อ๋อแฟนคุณเล็กหรือเปล่าล่ะครับหมอนวดหมอน
เล็กพ่อดิ
หมออะไรนะครับ <laughs> ด่าเลย <laughs> ถือว่าสำเร็จถือว่าสำเร็จไอ้นี่ถือว่า mission สำเร็จนะครับ ดีใจครับผมที่คนด่านะครับชอบครับผม เขาด่าว่าเล็กพ่อผมสินะป่านนี้พ่อผมก็คือนั่งจามแล้วนะคือนี่นี่พลาดนะจำเสียงผมไม่ได้ ด้วยความที่ผมว่ารายละเอียดผมเป๊ะไงที่อยู่เป๊ะอะไรเป๊ะเออ อีกคนที่ว่าไม่โทรไม่ได้นะครับผมนั้นเขาก็คือ เขาแก่งน้องหมวยขึ้นรูปแปะอ่ะเดี๋ยวผมขออนุญาตโทรเลยแล้วกันครับผมเป็นเพื่อนของแฟนผมเองนะฮะบอกเลยว่าหน้าแกล้งคนนี้หน้าแกล้งเขาน่าจะจำเสียงผมไม่ได้ด้วยอันนี้ผมว่าผมน่าจะทำเสียงปกติผมได้นะรับแล้ว
ฮัลโหลค่ะ
ฮัลโหลครับ
ค่ะ
ส่งแก๊สหน่อยครับ
ส่งแก๊สที่ไหนคะ
เอ่อที่ร้านข้าวแกงน้องหมวยครับได้สั่งแก๊สไว้ไหมครับ
สั่งแก๊สหน่อยไหมตื่นไหม ไม่ได้สั่งค่ะ
เอ่อผู้รับขึ้นอยู่ครับว่าร้านข้าวแกงน้องหมวยครับไอ้หยาดไม่ได้สั่งไว้เหรอครับ
ไม่ได้สั่งค่ะ
อ๋อแล้วประมาณยี่สิบถังเลยนะครับ
ยี่สิบตั้งหัวแก๊สไม่ได้สั่งค่ะ
มัด มันเลยครับน้องสาวมันเลยข้าวแกงยี่สิบถังครับได้สั่งไว้ไหมครับ
ไม่ได้สั่งไว้ค่ะ
อ๋อแล้วที่ร้านมีอะไรกินร่อยๆไหมครับเอาเผื่อพี่ไปนั่งกินเลย
ไอ้พี่นิกแน่เลยเนี่ย
นิกไหนครับ
ไม่ใช่เหรอ
ไอ้คือใครครับพอดีผมผมส่งแก๊สนะครับ
ในชุดนี่ ไม่ใช่เดี๋ยวจำได้แล้วเสียงพี่นิก ไอ้ชดมึงเหมือนเปลี่ยนนั่นเฮ้ยทีแรกแบบเออแค่ทั้งหนึ่งยี่สิบถังเหรอ ไอ้ชนน่ะไม่มีอะไรทำแน่เลยสองคนเนี้ย
ไม่หมดมุกแล้วไงคือตอนแรกนะครับจะไปเป็นแก๊งคอลเซ็นเตอร์แต่แบบมันเป็นเบอร์อย่างเงี้ยมันเลยกลัวไม่เนียนเออก็ส่งแก๊สละกัน เออ
โตแกล้งกันเหรอ
ใช่ใช่ใช่
โอเคค่ะ
เอออ่ะร้านอยู่ร้านอยู่ตรงไหนนะร้านอยู่ตรงไหนนะ โอ้ย
สี่แยกสีวิชัย
ไก่ไก่ไก่ตัวนั้นที่ขันน่าจะเอาต้มพรุ่งนี้แล้วแหละให้ลูกค้าแน่นอน confirm เลย <laughs> โอเค
ค่ะ
ครับข้าวแกงน้ำหมวยไปบ๊ายบายครับสวัสดีครับขอบคุณมาก
ค่ะ
คือบอกเลยว่าทุกคนอาจจะจำได้นะครับเสียงผมมันจะจะจำไม่ยากนะฮะด้วยความที่แบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะทุกคนจะแบบ ได้ยินบ่อยไงผมจะไปพูดในคลิปก็แสดงว่าทุกคนก็ดูคลิปผมมาดิ ภาคภูมิใจนะครับอย่างนี้ก็ ทำให้แบบคนทำภาคภูมิใจ <laughs> และคลิปนี้นะผมก็ขอจบไว้เพียงแค่นี้นะฮะเพราะว่า บางคนเนี่ยอ่ะคือผมเข้าใจนะแบบบางคนเออทำงานบ้างบางคนติดลูกค้าบ้างหรือบางคนไม่ว่างจะรับสายบ้างหรือว่าบางคนจำได้บ้างอันนี้ดีใจนะครับที่เพื่อนๆจำได้ส่วนคนที่อยู่โหมดหน้าๆเนี่ยก็ยังไงก็ถ้าไปรบกวนยังไงก็ขออภัยด้วยนะครับยังไงก็สวัสดีนะครับผมพบกับช่อง BAM SKAM ใน อี พี หน้ากันใหม่วันนี้ก็ถ่ายเล่นๆเอามาถ่ายให้หายคิดถึงกันหน่อยพอดีติดงานนู่นนี่นั่นด้วยนะครับสวัสดีสวัสดีครับไป let's go.